ด้วยจิตบริสุทธิ์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออธิษฐานฤทธิ์ ขอให้เสียงของข้าพเจ้า ดังไกลดังชัด ครอบคลุมทั่วสากลจักรวาล ในการอ่านพระสัทธรรมปุณฑริกสูตร และด้วยอานุภาพแห่งจิตพุทธะ ขอให้ธรรมนั้นเข้าถึงจิตผู้ฟังตามเหตุวาระสาธุ ปริเฉทที่ ยี่สิบสอง การมอบธรรม การครั้งนั้น พระศากยมุนีพุทธะได้เสด็จลุกขึ้นจากธรรมาสน์ สำแดงพุทธาภินิหารอันวิเศษ ได้เอาพระหัตถ์ขวาวางบนศีรษะของเหล่าพระโพธิสัตว์มหาสัตว์สุดคณานับ แล้วได้ตรัสดังนี้ว่า เราตลอดเวลาหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายโกฏหลายนยุตตกัป อันนับไม่ถ้วน ได้ปฏิบัติอนุตตรสัมมาสัมโพธิธรรม อันหาได้ยากนี้มาแล้ว บัดนี้เราขอมอบธรรมนี้ให้แก่พวกเธอ ขอให้พวกเธอทำการประกาศเผยแผ่ธรรมบรรยายนี้อย่างสุดหัวใจ และทำให้เจริญรุ่งเรืองกว้างไกลไพศาล พระพุทธองค์ทรงกระทำในลักษณะเดียวกันสามครั้ง โดยการวางพระหัตถ์บนศีรษะของพระโพธิสัตว์มหาสัตว์ และได้ตรัสดังนี้ว่า เราตลอดเวลาหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายโกฏหลายนยุตตกัปอันนับไม่ถ้วน ได้ปฏิบัติอนุตตรสัมมาสัมโพธิธรรม อันหาได้ยากนี้มาแล้ว บัดนี้เราขอมอบธรรมนี้ให้แก่พวกเธอ ขอให้พวกเธอจงทำการรับและรักษา อ่านและสวด และประกาศธรรมบรรยายนี้ให้กว้างขวาง เพื่อให้สรรพสัตว์จะได้ฟังและได้รู้ธรรมนี้อย่างทั่วถึง เพราะเหตุใดเล่า พระตถาคตทรงมีความเมตตาและกรุณาอย่างที่สุด ไม่มีความมัจฉริยะตระหนี่ และสามารถให้พุทธญาณ ตถาคตญาณ และสยมภูวญาณแก่สรรพสัตว์ ไม่มีความกลัวใดๆเลย พระตถาคตเป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แห่งการให้แก่สรรพสัตว์ พวกเธอเช่นกัน จงปฏิบัติตามและศึกษาตัวอย่างของตถาคต อย่าเป็นคนมีความมัจฉริยะตระหนี่ ถ้ากุลบุตรหรือกุลธิดาในสมัยข้างหน้าเชื่อในปัญญาของตถาคต พวกเธอจงประกาศธรรมปุณฑริกสูตรนี้แก่พวกเขา เพื่อพวกเขาอาจจะได้ฟังและรู้ธรรมนี้ เพื่อว่าเขาอาจจะได้รับพุทธปัญญา ถ้าหากมีสัตว์ใดไม่มีความเชื่อในพระสูตรนี้ เธอจงทำการแสดง สอนและยังประโยชน์ให้ และทำให้พวกเขามีความยินดีด้วยธรรมเหล่าอื่น ที่เป็นอุบายอันลึกซึ้งของตถาคต ถ้าเธอสามารถกระทำได้ดังนี้ เมื่อนั้นเธอจะได้กระทำการตอบแทน พระกรุณาคุณของพระพุทธทั้งหลาย ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์มหาสัตว์ทั้งหลาย เมื่อได้ฟังพุทธดำรัสนี้แล้ว ต่างเต็มตื้นไปด้วยความปิติยินดีอย่างใหญ่หลวง และต่างแสดงความเคารพ โน้มกาย ก้มศีรษะ และด้วยสองมือพนม กระทำอภิวาทแด่พระพุทธเจ้า ร้องประสานเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเราจะกระทำทุกอย่างตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญชา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์อย่าได้มีความกังวลใดๆเลย พระโพธิสัตว์มหาสัตว์ทั้งหลาย ร้องประสานเป็นเสียงเดียว ในลักษณะนี้ซ้ำกันสามครั้งว่า พวกเราจะกระทำทุกอย่าง ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญชา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์อย่าได้ทรงมีความกังวลใดๆเลย ครั้งนั้น พระศากยมุนีพุทธะได้ทรงบันดาลให้พระพุทธเนรมิตทั้งหลาย ซึ่งมาจากทุกทิสานุทิศ เสด็จกับพุทธเกษตรของแต่ละองค์ โดยตรัสว่า พระพุทธทั้งหลาย ขอสานติจงมีแด่พระองค์ ขอให้รัตนสถูปของพระประพูดรัตนตถาคต จงกลับไปประดิษฐานณที่เดิมเถิด ขณะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสพระวาจานี้จบลง พระพุทธเนรมิตจากทุกทิสานุทิศเหลือคณานับ อันประทับอยู่เหนือสีหบัลลังก์ ใต้ต้นรัตนพฤกษ์ ตลอดจนพระประพูดรัตนตถาคต เหล่าพระโพธิสัตว์มากมายหลายอสงไขย พระวิสิตจาริต และอื่นๆ รวมทั้งพวกสาวกทั้งสี่เหล่า พระสารีบุตรและอื่นๆ และทั้งหมดที่อยู่ในภูมิเทวดา มนุษย์ อสูร และอื่นอีก ได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้ว ต่างชื่นชมยินดีเป็นยิ่งนัก จบปริเฉทที่ ยี่สิบสอง